สวัสดีค่ะ โอ้ยทำไมวะเนี่ยสิบสอง ยี่สิบสามทับสามเออยี่สิบสามทับยี่สิบสามเออ Justice Justice ยังต้องขึ้นเลย ศาลเยาวชนความยุติธรรม โชคลาภเดินหนี สอง โชคลาภ เหมือนศาลแบบว่าให้มาเคลียร์ มานี่มานี่มาเคลียร์ อืมทรัพย์สินอยู่ไหน เอาออกมาเอามาเคลียร์ เอามาเคลียร์ทรัพย์สิน มันไม่อยากจะให้ ไม่อยากให้ อืม เครียดไม่อยากให้ แต่ว่า justice เกิดขึ้นไงศาลเยาวชนไงก็ เสียดายถึงที่ทำ อืมเนี่ย โดน เงิน โดนเขา หลอกโดนหลอก ไม่แน่ไอ้ที่แต่งจดไปปลอมๆนั่นแหละ คุณรู้ได้ไงว่าเป็นทะเบียนสมรสเขาไม่รู้เอากระดาษอะไรให้ไม่รู้เซ็นใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะอาจจะเป็น เงินค้ำ ซื้อบ้านอะไรก็ได้ใช่ไหม ถ้าเป็นต่างชาติใช่ไหม เพราะอันนี้ก็คือต่างชาติไง ใช่ไหมเนี่ย เนี่ยธงต่างชาติใช่ไหมล่ะ รู้ได้ไงอ่ะว่าเป็นทะเบียนสมรสไม่แน่อาจจะ เซ็นสัญญากู้ยืมเอาบุคคลนี้พาสปอร์ตคนนี้แหละคะ อ่าเป็นผู้ ซื้อบ้านจ่ายค่าบ้านบุคคลที่อยู่ก็คนนี้ บ้านก็คนนี้ เป็นคนจ่ายค่าเช่า แม่นบอนี่แหละ ไว้ใจใครก็ไม่รู้ อยู่อยู่กับเขามาตั้งนานเกือบสิบปีเนี่ยไม่ไว้ใจเขา ทั้งที่ก็ดีขนาดนี้นะ แต่ไปไว้ใจใครไม่รู้ รู้จักกันไม่ถึง ไม่กี่วัน นี่ไงโดนหลอก โดนเขาจูงจมูกไปเนี่ยอืม นี่แหละ คิดว่าตัวเองแบบคิดว่าเขารักตัวเองจริงอะไรเงี้ยนะ คิดว่าเขาลุ่มหลงตัวเองจริงอะไรเงี้ย sex appeal แบบเฮ้ยแบบ perfect มากอะไรเงี้ย ไม่เป็นแค่การแสดงก็ได้ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมการละครอืม เดี๋ยวนี้เพื่อเงินอะได้หมดทุกอย่างใช่ไหมล่ะการละครแค่ ไม่กี่วัน แลกมากับ เดี๋ยวก้อนเริ่ม โอ้อันนี้เหรอไม่แน่นะสองล้านก็ได้นะ ตีก็ได้นะ อาตีก็ได้นะอาจจะเป็น ถ้าเรา อ่าอย่างน้อยๆอ่ะสองล้านอ่ะ ถือไม่แน่อาจจะ สองล้านหรือถึงสามสิบล้านประมาณนะเพราะมันมีที่ดินด้วยใช่ไหม ระหว่างสองล้านถึงสามสิบล้านเออไม่รู้หรอก จะทำอะไรไม่รู้แหละนี่ละอ่ะ เป็นโกงไม่เหลือหมด ไม่สะใจไม่น้อง ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว อืมตรงนี้มาเครียด เงินไม่เหลือ ทำอะไรไม่ได้ และสิ่งที่ตอนแรกเราคิดว่าทนายจะจะจะถามใช่ไหมแต่ไม่ใช่ คือเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม อ่าสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว แต่ไพ่ทนายเอ่อไพ่ศาลเยาวชนขึ้นใช่ไหมใบแรก justice ว่าความถูกต้องความยุติธรรมอ่ะแต่ของเราตีไปว่า ศาลเยาวชนเนาะ ไม่มีสิทธิ์ไปฟ้องร้องอะไรทั้งนั้นเพราะว่า คุณไม่ได้มีหลักฐานใช่ไหมล่ะ เนี่ยหลักฐานกับตรงเนี้ยไม่มีอ่ะ นี่ไงมันเป็นเวรเป็นกรรมของเขาไงเพราะหลักฐานไม่มีอ่ะไม่มีหลักฐานยืนยัน แน่ชัดว่าเขาเอาไปใช่ไหมว่าใครบุคคลนี้ไป พิสูจน์ไม่ได้ไง อ่านไม่ออกเป็นฝรั่งอ่านไม่ออกหรือเขาลอกเซ็นอะไรก็ไม่รู้ เราคิดว่าเป็นทะเบียนสมรส โดนหลอก นี่ไง ระแวงคนในครอบครัวแล้วเป็นไงล่ะ ไปเชื่อคนอื่นหน้ามืดตามัวเป็นไงล่ะ โดนหลอกซะเองหมด เงินก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ปรึกษาทนายก็ไม่ได้ เห็นหน้าคนเก็บ ตังค่าห้องเช่าแล้วใจวิว <laughs> เป็นไหมเป็นกันทุกคนปะโอ้ยค่าห้องมาเลยอะไรเงี้ยแบบเออ เออว่าใกล้จะจ่ายค่าห้องแล้วนี่ว่า มีใครเป็นบ้างอะชอบแต่เวลาแบบจะจ่ายค่าห้องหรือแบบ เฮ้ยตังไปไหนวะยังอยู่เลยเอา เฮ้ย อืม เนี่ย หมด ปรึกษาทนายก็ไม่ได้ แต่ได้สอง อยากขอ ขอขอแบบครึ่งหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ย เนี่ยทะเลทรายแห้งแล้งขนาดเนี้ยเขาจะให้ไหมล่ะ นั่นแหละ อยู่โดนต้มค่ะ congratulations อยู่โดนต้มค่ะ ใครไม่รู้นะ อืมเนี่ยเป็นไง ให้ทุกกระทั่ง ความเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจไม่มีให้บุคคลในบ้านแต่ไปให้คนนอกบ้านแล้วไปไงคนนอกบ้าน ก็โดนเขากระทำ แต่ก็มาจริงใจแล้วเห็นเขาแบบ มี the devil ใช่ไหม the devil ถ้าเขาต้องการเงิน เขาก็ทำได้ทุกสิ่งอย่างใช่ไหม เพื่อเงินใช่ไหมสิ่งนี้ มันเป็นอะไรที่เบสิกมาก ที่ผู้หญิงจะทำ อืมบางคนก็ไม่ทันเกมผู้หญิง เพราะคนแบบอย่างเงี้ย ไม่ค่อยพูดเนี่ยก็คือ ไม่ชอบไงชอบแบบ พูดเยอะๆกรอกหูเยอะๆกรอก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 แล้วก็อู้ แล้วก็เชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วก็สุดท้ายก็ชิบหายไวบอด เป็นไงสายสายป่ะ เธอ สวัสดีค่ะหมายถึงบุคคลเนี้ยค่ะ หมายถึงบุคคลนี้